กบครับพี่น้อง ลูกกบอายุ 1 เดือนครับผม ครับ เพิ่งกัดหางครับ ตรงนี้ กัดกันตายก็มีครับผม นะครับ ต้องแยกออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ เพราะมันกินกันนะครับผม ต้องเลือกมาไว้บ่อเดียวกัน ตัวที่มันขนาดเท่าๆ กันนะครับ เป็นฮวกนะครับผม เมื่อคืนฝนตกครับ นี่คือฮวกนะครับ ยังบ่ทันกัดหางนะครับ นะครับ นี่คือสวนฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งนะครับผม พันธุ์กิมจูครับผม เกษตรผสมผสาน ทำไร่ทำนานะครับ ปลูกผลไม้ เลี้ยงสัตว์นะครับ กบ ไก่ งัวนะครับผม นี่เป็นเขียดโม่นะครับผม คอกนี้เป็นเขียดโม่นะครับ ตัวนี้เป็นกบรุ่นแรกที่เพาะนะครับ อายุก็ประมาณ2 เดือนแล้วครับผม ตัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับผม อันนี้ตัวใหญ่แล้ว มีอยู่ประมาณ500ตัวนะครับผม กบชุดแรกนะครับ ที่เพาะซื้อแม่พันธุ์มาแล้วก็มาเพาะนะครับ เป็นกบชุดแรก ไข่บ่ค่อยหลายนะครับผม แม่พันธุ์ 3 คู่นะครับ แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์นะครับ เฮ็ดเกษตรครับ เกษตร นี่อินทผลัมนะครับผม ปีนี้บ่ออกดอกเลยครับ กัดกันตายครับ เพิ่นกัดกันตาย นี่คือปัญหาของการเลี้ยงกบครับ ตัวใหญ่สิกัดตัวน้อยนะครับ ตาย มื้อนี้ยังบ่ทันถ่ายน้ำนะครับ ฝนตกเมื่อคืน ก็ต้องถ่ายน้ำเพิ่นครับ เปลี่ยนน้ำทุกมื้อนะครับผม บ่เปลี่ยนมื้อน้ำมันเน่าครับ เพราะว่าเพิ่นกินอาหาร กินอาหาร แล้วก็ขี้ของเพิ่นนะครับ ก็บ่ได้ให้อาหารตลอดนะครับ บางมื้อก็ไต้ไฟล่อแมงครับ ให้เพิ่นกินแมงนะครับผม แมงเม่าครับ ฝนตกแมงเม่าออกนะครับ ก็ไต้ไฟล่อ เปิดไฟล่อแมงนะครับผม ให้เพิ่นกินแบบธรรมชาตินะครับ บ่ได้เน้นหัวอาหาร 100% นะครับผม คือพยายามเลี้ยงให้แบบธรรมชาติที่สุดนะครับผม ประหยัดต้นทุนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุด 2 นะครับผม หลังจากซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากะ พอได้ห้าชุดนะครับผม นี่ก็ชุด 2 กะตัวใหญ่ ตัวใหญ่เติบแล้วครับ ตัวใหญ่เติบแล้วครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ